สบายดีทุกคนสบายดีภาพบรรยากาศยามค่ายแรงเนาะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่เลยเนาะมื้อนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งอีกหนึ่งสถานที่เนาะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ในนครหลวงเวียงจันทน์เพราะว่าเพิ่นหากันเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการก็คือเมื่อวันที่ สิบสี่ นี่เองเนาะก็คือจะเป็นจอมมณีเซ็นเตอร์หรือว่าตลาดสดจอมมณีนั่นเองเนาะนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศตอนแรกเนาะทุกคนก็จะเห็นว่าทางเข้าไปเนาะ อันนี้ก็ไม่เป็นภาพบรรยากาศทางเข้าเท่านั้นเนาะเพราะว่าทางด้านในจะเป็นลานกว้างแล้วก็เป็นจุดที่แบบว่าผู้คนน่ะเพิ่นจะพากันมาแบบว่ามานั่งแล้วก็ซื้ออาหารเนาะมันจะเป็นลักษณะคือแบบว่า ร้านอาหารอ้อมรอบเนาะแล้วก็จะมีจุดให้เฮานั่งจังซี่นะแล้วก็จะมีเป็นเพลงให้เฮาฟังเนาะ นี่ เมื่อเฮาย่างเข้ามาแล้วเนาะเราจะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เลยเพิ่นจะให้เป็นลานกว้างเลยเนาะ สถานที่แห่งนี้ก็คืออยู่ที่อ่าบ้านจอมมณีเนาะจอมมณีก็คือทางด้านหน้าของห้องหมอหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงหรือว่าห้องหมอมิตรภาพหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงนั่นเองเนาะนี่ อันจุดที่ค่อยยืนอยู่นี่เนาะก็คือเฮาแนมเข้ามาเลยก็จะเห็นเนาะจะเป็นกว้างแบบนี้เลย จะมีกกซ้ำสายใหญ่ๆแบบนี้ มาเบิ่งเนาะว่าจะพาทุกคนมาเบิ่งอีกเป็นจุดหนึ่งนั่นแหละก็คือมันจะ เป็นจุดที่เขาสามารถมาผ่อนคลายมารีแลกซ์ร่างกายได้เนาะมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มาหาอาหารกินดื่มได้ตามสบายเนาะหลังจากที่เราเลิกเวียกเนาะในตอนแลงๆจังซี่แล้วก็จะมาหานั่งลิ้นจุดชมวิวซิเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาโซนด้านนี้กันก่อนเนาะ เพิ่นจะขายเครื่อง นี่จะมีเครื่องพวก เครื่องมือหนึ่งมือสองเนาะเครื่องวินเทจมาขายนี่ร้านขายดอกไม้ จะพาทุกคนเลาะเลยเนาะ รอเอาหอบนี้ก่อนแล้วก็จะเข้าไปทางด้านในก็คือจุดที่ที่พูดเนาะวันนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีได้เนาะเมื่อเพิ่นมีหลายๆสถานที่แบบนี้ให้เฮาเนาะเป็นบ่อนจุดจึงที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาแล้วก็มีร้านขายเครื่องหลากหลายจังซี่เป็นการเสริมสร้างอาชีพเนาะให้พ่อค้าแม่ค้าชาวขายเนาะที่เพิ่น มาขายเครื่องจังซี่ เพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นจุดศูนย์รวมเลยเนาะทั้งมีอ่าซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มี อาคารห้องการต่างๆเนาะ เนี่ยคือทางด้านนี้เองเนาะทางด้านนี้เองก็จะเป็นอาคารต่างๆที่เพิ่นจัดเอาไว้ก็คือจะเฮ็ดเป็นห้องการ เอาง่ายๆคือจะเป็นศูนย์รวมเลยหั้นแหละเนาะ เพราะว่า ทุกคนย่างเข้ามาเห็นจะเห็นเนาะทางวัดด้านหน้านะก็คือจะเป็นตึกสูงๆเป็นอาคารสูงๆนั่นก็คือจะแม่นเป็น อ่าบ่อนใช้สำหรับในการจอดรถนี่มันมีข้อดีอยู่บ่อนนี้เนาะสถานที่แห่งนี้ก็คือ เพิ่นจะเฮ็ดบ่อนจอดรถโดยเฉพาะเลยหั้นนะก็คือบ่ให้มีการจอดแบบ แออัดกันแล้วก็จอดแบบอย่างใหญ่กันเนาะก็คือแบบจะให้ทุกคนเข้าไปจอดในตึกตัวด้านนั้นเนาะ ตึกด้านนั้นเนาะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชั้นเนาะอาคารสี่ชั้นขึ้นไปรถก็จะแล่นขึ้นแล้วขึ้นไปจอดเทิงพุ่นเลยเนาะ กว้างเนาะกว้างกว้างเอาแนมเข้ามาก็คือว่าจะแคบๆเนาะแต่ว่าทางด้านในนี่จะกว้างหลายๆนี่ขายกระเป๋าเซลล์กระเป๋าแบรนด์หนังแท้เนาะราคาถูกเป็นสินค้าเครื่องมือสองอืมอันนี้มันคิดว่าจะเป็นจุดวางแสดงบ่หรือว่าน่าจะมีการนำใช้เจียงหนังสือพิมพ์เนาะมากะแต้มรูปอย่างประมาณนี้เนาะถ้าเบิ่งเนาะเพราะว่าเห็นเครื่องพิมพ์ตัวนั้นวางอยู่อืมเพราะว่าเป็นยังเป็นตลาดที่เพิ่นเปิดใหม่อยู่เนาะยังเป็นแลนด์มาร์คตัวใหม่อยู่ซี้นะก็ทุกอย่างก็แม่นอำนวยความสะดวกให้เราได้เนาะความสะอาดสะอ้างนี่ก็แม่นเฮ็ดได้ดีเลยแหละเนาะจากสายตาเราแนมเบิ่งนี่อันนี้จะเฮ็ดให้เราอั่นมาถ่ายรูปบ่หรือว่าเราย่างข้ามมาอ๋อโซนด้านนี้ก็มีคือกันน้ำส้มมะเกี้ยงสดจากวังเวียงเนาะในระยะนี้นะก็คือทางวังเวียงนี่จะขึ้นชื่อเรื่องหมากเกี้ยงหลายเนาะเพราะว่ามันเป็นฤดูที่เพิ่นเก็บเกี่ยวหมากเกี้ยงโอ้ทุกคนเมืองเมืองด้านนี้งามมุมด้านนี้เพิ่นมีการประดับประดาตกแต่งก็สวยงามหลายเนาะจะแบ่งออกเป็นสองโซนเนาะทางด้านนี้เราก็สามารถเข้ามาซื้ออาหารเนาะอาหารแล้วก็เข้ามานั่งอยู่ในโต๊ะนี่ก็เป็นแบบว่าซื้อร้านเราซื้อได้ทุกร้านเนาะแล้วก็มานั่งได้บ่บ่จำเป็นเนาะว่าจะนั่งเครื่องหน้าร้านแต่ว่าเรานั่งไสก็ได้มีเป็นห้องแถวให้เราเช่าเนาะสมมุติว่าผู้ใดอยากจะเข้ามาขายเครื่องอยู่ในนี้ก็เข้ามาได้เด้อเพราะว่าเพิ่นยังเปิดขายให้เราอยู่เนาะอุ้ยเนาะลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งเจ้าลูกชิ้นขายจั่งใดเจ้า
ตัวไหนเนาะ
ขายขายเป็นไม้บ่
โดยเป็นไม้ไม้ห้าพัน
ไม้ห้าพันเอาอันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นบ่
แม่นตัวนี้เป็นเอ็นงัวตัวนี้ลูกชิ้นแซ่บเลย
เอ็นเนาะ เอาสามไม้
สั่ง
สามไม้
เอาแต่ลูกชิ้น
แม่นล่ะ แม่นแม่นเจ้าเดียวกันครับที่ขายอยู่สีหอมบ่หรือว่าคนละเจ้า
บ่แม่นคนละเจ้า
บ่แม่นบ่ อ๋อ
ใส่หมักเผ็ดตื่มบ่
บ่ได้ล่ะบ่บ่มักเผ็ดปานใด ขออนุญาตถ่ายในคลิปเด้อ เป็นลูกชิ้นจอกเนาะ ไม้หนึ่งห้าพันเนาะสามไม้ก็สิบห้าพัน เดี๋ยวจะพาทุกคนชิม ก็จะมีเป็นฮอตดอก มีลูกชิ้น แล้วก็มีหลากหลายเนาะชิ้นเพิ่นจะปิ้งเป็นสดๆเลยยังร้อนๆอยู่เนาะรู้สึกอุ่นๆร้อนๆอยู่เลย นี่เลย ร้านเดียวกันเลยบ่ยาวเดียวนี่ อ๋อ
ยำจ้ะ
เขาว่าขายโดนละ
ตัวนี้มันงานมื้อแรก
มื้อแรก
แต่ว่าเพิ่นจะจัดตลอด
โดยโดย
เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่ง
อืม ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจคือกัน
ขอบใจ
บ่เบิ่งก่อน
อันนี้จะเป็นร้านน้ำเนาะ นอกจาก มันจะเพิ่นจะเริ่มเปิดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็คือจะเป็นตลาดสดเนาะก็คือนับตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดเที่ยงคืน แปดเก้าโมงหรือว่าสิบโมงกลางคืนพู้นล่ะเนาะจุดนี้เนาะเพิ่นก็จะขายเป็นตลาดพืชผักเนาะอยู่เครื่องกลางนี่จะเป็นโดม ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะเราสามารถมาเข้ามาจับจองขายเครื่องได้ ด้านนี้ กว้างเลยเนาะสะอาดสะอ้าง พาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งด้านนี้กันก่อนเนาะ เพราะว่าข้อยหากลับมาเทื่อทำอิฐคือกันเนาะตลาดแห่งนี้เป็นจอมมณีเซ็นเตอร์เนาะหรือว่าเอิ้นว่าตลาดจอมมณีนั่นเองเป็นสถานที่แห่งใหม่เนาะ อยู่ทางด้านหน้าของโรงหมอหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงเนาะเฮากลายมาเส้นทางเส้นนี้ก็จะมีฮ่อมเข้าหรือว่าเฮาจะมาตั้งแต่เส้นทางตาดมีไซก็มาได้เนาะ กว้างๆเนาะสะอาดสะอ้างอีหลี พืชเพิ่นก็มีการติดกะโหลคักแน่เนาะ แต่ว่าร้านค้าก็ยังเข้ามาบ่ได้หลายก็คือร้านเฮาไปซื้อปิ้งลูกชิ้นของกี้นี่เนาะนี่ก็ถามว่าเพิ่นหากลับมามื้อทำอิฐเนาะ แต่ว่าตอนหน้าไปก็จะเป็นจุดหนึ่งเนาะดึงดูดผู้คนเข้ามาหลากหลาย เนี่ยทางด้านหลังนี้ก็จะแม่นเป็นบ่อนจอดรถคือกันนี่ด้านนี้เนาะจะกว้างขวางเลยแหละ เพราะว่าเพิ่นหากเฮ็ดแล้วหั่นน่ะแล้วก็ยังต้องได้มีการปรับปรุงเติมอีกหลายจุดแน่แล้วก็ถือว่าโอเคได้เนาะเพิ่นก็เปิดมาตั้งแต่เมื่อวันที่สี่เอ่อวันที่สิบสี่มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบถือว่าคนเข้ามาหลายหลายหลายจุดกลางๆนะก็จะเป็นบ่อนนั่งให้เรานั่งซื้ออาหารแบบนี้เลยเนาะเราสามารถนั่งใส่ก็ได้เนาะแลงๆอ่าประมาณแปดโมงจะมีพวกอ่าพวกซ่องจะมีนักฮ้องเนาะมาฮ้องเพลงแล้วก็ลิ้นเพลงไปพาทุกคนย่างเข้าเบิ่งข้างล่างนี้ขายจังไหนเจ้า เอาอันหนึ่งเอากับหนึ่ง
ไปนะเด้อ ฮะ
กับหนึ่งสามสิบ
กับละสามสิบ
แม่นล่ะ
มีมีเป็นกับเดียวเลยวะหรือเป็นกับน้อยกับใหญ่วะ
อันนี้จะเป็นห้างขายอ่ากุ้งเต้นเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใส่เป็นกับสดๆเลยแบบนี้อ๋อฮะแม่นแม่น คนหลายเนาะคนหลายคนหลายอีหลีมีลูกชิ้นอ๋อไทโยกิขนมครกญี่ปุ่น อันนี้ร้านตำตำทะเลตำหอยเนาะตำปูอ่าร้านยำอ่าร้านน้ำปั่นอันนี้จะเป็นร้านเค้กเนาะโอ้อันนี้ก็กุ้งเต้นคือกันเนาะกุ้งเต้นยำอ๋อปลาหมึกไม่เท่าไหร่เอ้ย
ห้าพันกีบเจ้า จะมีไปหาสิบพัน
ตัวนวดนี่สิบพันว่ะเอานวดหนึ่งท่านเป็นตัวอันตัวเท่าไหร่สัก
โตไปโตเท่าไหร่
เอานวดนะ
โตเท่าไหร่
ตัวที่สามสิบห้า
จะมาขายได้จากมือล่ะ
ได้แต่วันที่สิบสี่พุ่นน่ะเจ้า
แต่มือเปิดเลยมั้
แม่นแม่นแต่มื้อเปิดเลย
คนหลายแบบนี้ทุกมือเลยว่ะนับแต่มือเปิดมา
แม่นแล้วคนหลายทุกมื้อเลยเจ้า
อ๋อเป็นตัวสอนคนเนาะ
แม่นแม่นเพราะมื้อนี้เป็นอันน่ะมื้อมื้อที่สอง
อ่า
เป็นงานเป็นแบบตะกี้เพิ่นจัดแต่ที่ที่ที่สิบสี่หาที่สิบแปด
อ๋อ
อ่าหลังจากแล้วเพิ่นต่อ
รถ โอ้
สิบเก้าหาที่ยี่สิบสามภาษาแล้วก็ต่อจนฮอดที่สามสิบเลย
โอ้คนแน่นขนาดสวยๆคนนี้แน่น
แม่นแม่น แม่นแน่นแน่นอีหลี
ก็ดีเนาะก็เป็นจุดตัวใหม่หนึ่งบ่ต้องเดินทางไปไกลแต่ก่อนก็คือต้องไปอัน
ตลาดเขต
สีตลาดเขตหรือว่าสีหอมหรือว่าไปแถวนั้น
ที่ข้อยก็อยู่ตลาดเขตขายขนมเบื้องหั้นแหละ
แต่อยู่ตลาดเขตทำบ่อยู่ในตลาดเขตทันเลย
แม่น แม่น
อ๋อแต่ว่าย้ายมานี่หรือว่าขายเฉพาะตอนแลงก็มานี่หรือว่าตอนสวยไปตลาดเขต
แม่นแม่น อ่าเฉพาะได้ตอนแลงเจ้า
อ่า
เปิดแม่นแต่อันน่ะห้าโมงหาจนฮอดสิบโมงสิบเอ็ดโมงพู้นแหละสิบสองโมงก็ยังมีเขาเจ้านั่งกินน่ะ
โอ้ แม่น
มันโอเคเดะ
ๆจะมีพวกซองแล้วบ่ตอนแลงแลงๆหน่อยหนึ่ง
แม่นๆตอนประมาณแปดโมงก็เพิ่นก็เริ่มจะร้องเพลงแล้วหั้นน่ะ
อืมร้านเล่ปิ้งปลาหมึกสดเนาะ
ฝากร้านแหน่เด้อ
ร้านร้านไอ้เล่เนาะ
แม่นเจ้า
ร้านไอ้เล่ปิ้งปลาหมึกสด
สดๆใหม่ๆเลยปลาไข่
เห็นเพิ่นโปรโมตเนาะ Facebook ดอกเลยตามมาอ้าวบ่คิดว่าคนจะหลายแบบเนี้ยทุกคนจนจะแทบจะบ่มีบ่อนนั่งแล้วอะบางจุดเดี๋ยวฮอดประมาณแปดโมงเนาะเพิ่นก็จะมีโฟล์กซองอ่ามีนักร้องมาร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีสดอันนี้ก็ปิ้งเป็นปิ้งปลาหมึกเนาะลองปิ้งปลาหมึกเสียบไม้ลองเบิ่งเนาะรสชาติจะเป็นแนวใดก็มีหลากหลายร้านเนาะก็ให้เราได้มาทดลองเนาะลองชิมเบิ่งเอาท่านใดเนาะที่จะสนใจเนาะที่จะมาก็สามารถมาได้เนาะก็บ่ได้อยู่ไกลจากนครหลวงเวียงจันทน์ดอกเอาง่ายๆก็คือออกออกมาจากตัวเมืองหน่อยหนึ่งเนาะก็อยู่แถวบริเวณอ่าถ้าว่าจะมาก็เอาเป็นสี่แยกไฟแดงหลักห้าเนาะเราขี่มาตามอันเส้นทางโทรภาพแห่งชาติเนาะแล้วก็ขี่โค้งเข้ามาตามวงเวียนจั่งซี้
ประกาศประกาศอีกเทื่อนึงเนาะ รถโตโยต้าทะเบียนกบสองห้าสามสองเนาะเป็นย้ายรถด่วนเนาะประกาศอีกเทื่อนึงรถโตโยต้าทะเบียนป้ายกบสองห้าสามสองเนาะสีขาวเนาะเป็นย้ายรถด่วนเนาะเพราะว่ารถต่ำทางเนาะ
ถ้าไปจากทางทางรถไฟเบิ่งเนาะทุกคนคนกำลังหลั่งเข้ามาโอ้ยมันก็ติดกับแคมทางเลยเนาะทางเข้าแล้วก็จะมีเป็นป้ายใหญ่ๆเขียนบอกว่าจอมมณีเซ็นเตอร์เนาะหรือว่าตลาดสดจอมมณีนั่นเองเป็นสถานที่ที่เพิ่นเปิดมาใหม่สร้างมาใหม่เนาะเราขี่เราแนมเข้ามาคิดว่ามันบ่กว้างแต่ว่าเข้ามาด้านในแล้วกว้างขวางอีหลีเนาะพี่ร้านอาหารก็มีหลากหลายเนาะมีแต่ร้านแบบอาหารเป็นตาแซ่บทั้งนั้นทุกคนเบิ่งไหมคือข้อยพาทุกคนย่างเลาะกายมาเบิ่งเนาะเบิ่งแต่ละร้านจั่งซี้ก็มีแต่ร้านอาหารที่แบบอืมน่าชิมน่าลองเนาะข้อยก็จัดไปเนาะปิ้งปลาหมึกหนวดปลาหมึกเนาะหนวดหนึ่งราคาสิบพันแล้วก็จะมีเป็นไม้หนึ่งห้าพันแล้วก็เป็นโตโตหนึ่งสามสิบห้าพันจั่งซี้ก็ถือว่าบ่แพงเนาะบ่แพงจุดนี้น่ะจะเป็นจุดที่ยอดฮิตของผู้คนที่เพิ่นมาแล้วก็ต้องได้มานั่งจุดกึ่งกลางนี่อ่าก็คือจะมีเวทีด้านนั้นก็จะเป็นเวที เวลานี่ก็สิบเก้าโมงเนาะ ที่เรียกว่าเจ็ดโมงแลงนั่นแหละ คนก็มาหลายเนาะส่วนหลายแล้วเขาเจ้าจะเลิกเวียกเนาะแล้วก็เลยมาเลยกินข้าวจังซี้มาหาหยังกินแล้วก็จึงกลับเรือนบัดเดียวก็คือข้อยแหละเนาะเลิกเวียกแล้วก็มาเนาะมามาจังซี้ถ้าปิ้งปลาหมึก เดี๋ยวถ้าเอาปิ้งปลาหมึกก่อนเนาะทุกคนปิ้งปลาหมึกก็นี่เนาะหน้าตาปิ้งปลาหมึก จะเป็นประมาณนี้ นี่เนาะอ่านี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศเนาะอยู่ที่ตลาดจอมมณีหรือว่าจอมมณีเซ็นเตอร์นั่นเอง บรรยากาศก็คือขึ้นเนาะข้าว่าห้านใดเนาะไก่ไปไก่มาแถวนี้ก็สามารถมาแวะมาอุดหนุนพ่อค้าเสาขาย หรือว่าจะมานั่งลิ้นนั่งเซาแถวนี้ก็ได้เนาะอากาศก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะบรรยากาศก็ดีเนาะแล้วเพิ่นก็จะมีเพลงให้เราฟังม่วนๆแบบนี้แหละเนาะนี่ก็คือภาพอากาศโดยรวมก็เพิ่นจะเปิดไปอีกโดนอยู่นะยาวไปเลยแหละเนาะอ่าหากว่าท่านใดเนาะเข้ามาครับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอขอบใจหลายๆนะที่เป็นกำลังใจให้ขอขอบใจทุกไลค์ขอขอบใจทุกกำลังใจเนาะหากว่ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดในการนำเสนอเนาะก็สามารถติชมเข้ามาเติมได้ หรือแนะนำเข้ามาเติมได้เนาะในกล้องคลิปวิดีโอนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้อยู่ที่อ่าจอมมณีเซ็นเตอร์นะหรือว่าตลาดสดจอมมณีนั่นก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งในสถานที่ใดในนครหลวงเวียงจันทน์กันตื่มเพราะว่าระยะนี้ยังอยู่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่เนาะยังบ่ทันได้ออกต่างแขวงเทื่อเนาะจะเป็นผู้แหละต้นเดือนเนาะจะไปอุดมไซจะพาทุกคนไปเที่ยวอุดมไซนำกันสำหรับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ